ก็วันนี้จะมาทำคลิปนะครับ ในการตั้งโซ่มอไซค์นะครับ มอไซค์เป็นมอไซค์ผู้หญิงนะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สีน้ำเงินนะครับอ๋อ ถอยรถคันนี้มาได้สองปีแล้วนะครับ นะครับ ถอยรถ นะ ก็ตั้งแต่มีโควิดนะฮะ ตั้งแต่มีโควิดก็ เอามอไซค์คันนี้ไปรับไปส่งแฟนนะครับ ไม่ให้ขึ้นมอไซค์นะฮะ ให้เจอคนให้น้อยที่สุดนะฮะ นะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่า จะออกมอไซค์หรอกนะฮะ พอโควิดมาก็ออกมอไซค์เลย นะฮะ ก็วันนี้จะมาตั้งโซ่นะฮะ ตั้งโซ่นี่ฮะ โซ่ตรงนี้ สิ่งที่ต้อง ต้องถอดออกนะฮะ ตัวนี้ใช้ ตัวนี้นะครับ ประกบฝาประกบตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ฝาประกบตัวนี้นะฮะ ฝาประกบตัวนี้ข้างล่าง ข้างบนข้างล่างนะครับ แล้วก็ เพลา นะฮะ เพลา อันนี้น็อตใช้บล็อกเบอร์สิบสี่นะฮะ กับบล็อกเบอร์สิบเก้า อันนี้ใช้บล็อกใช้บล็อกถอดนะฮะ ใช้บล็อกเบอร์สิบนะ ส่วนฝาประกบ ตัวนี้นะฮะ ใช้บล็อกเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปด นะฮะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องมือนะ เครื่องมือที่ต้องใช้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องมือนะครับ เครื่องมือมีอยู่สามชนิดนะ สามชนิดนะครับ ก็อันนี้จะเป็น เอาตรงนี้ก่อนนะ บล็อก อันนี้ใช้เครื่องมือหนักนะฮะ ชุดนี้ก็จะเป็นเครื่องมือ เบาๆนะครับ ใช้แรงใช้แรงน้อยๆ บล็อกจะมีสองบล็อก จะมีสองแบบ อันนี้บล็อกเล็ก อันนี้บล็อก บล็อกใหญ่นะ ใช้เครื่องมือหนัก อันนี้ใช้เครื่องมือเบานะครับ อันนี้เป็นประแจปักตายนะฮะ ประแจปักตาย นะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะ ก็บล็อกอันนี้นะ บล็อกอันนี้ก็ใช้ก็คือมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะ เราก็เสียบเข้านี้ อันนี้เป็นบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับ ใช้กับตัวแกลกนะฮะ ใช้กับตัวแกลก นะครับ นะ แล้วก็ส่วนอันนี้ใช้ บล็อกเบอร์สิบสี่นะฮะ เหมือนกันก็เสียบเข้าไป ตัวนี้หักหักไปดูตัว L ได้ นะครับ ส่วนส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว เสริมนะฮะ นะฮะ จะเป็นแม่เหล็กนะ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก เสียบเข้าไปอย่างนี้ นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ นะฮะ เสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้ใช้บล็อกตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับ นะมันก็อยู่แล้วนะฮะก็อยู่แล้ว นะแค่นี้เองนะฮะ ทวนใหม่ นะครับ ทวนใหม่ถ้าจะเอาออกก็คือ บีบตัวนี้นะดันตัวนี้เข้าไปใช้นิ้วโป้งกดเข้าไปก็ออกได้แล้ว แล้วตัวนี้ก็ดึงได้เลยนะฮะดึงได้เลย เวลาใช้ก็ เสียบเข้าไปอย่างนี้ นะฮะ อันนี้ก็ ถ้าจะให้นั่นก็ขยับอย่างนี้ปุ๊บ นะฮะอันนี้ตัวแกลกก็คือซ้ายขวานะครับบิดซ้ายบิดขวานะครับถอยเข้าถอยออกนะครับ นะฮะ อันนี้เป็น อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกันก็ซ้ายขวา นะครับ ถ้าออกก็ดึงอย่างเดียวอันนี้ก็ดึงออกอย่างเดียวจบไม่มีอะไร นะฮะ ก็เดี๋ยวประกอบไปก่อน เดี๋ยวประกอบไปก่อนนะฮะประกอบไปก่อน อันนี้ใช้กระหังปลานะครับ ใช้กระหังปลา โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจะเริ่มในการถอดก่อนนะครับก็น็อตตัวนี้จะมีสองตัวนี้ใช้เบอร์แปดนะ ใช้เบอร์แปด นะครับ ใช้เบอร์แปดจะเริ่มในการถอดนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวใกล้ก็ถอดตัวล่างก่อนนะ บิด เป็นตัวแก๊ก อ๋อนี่บิดเข้า อันนี้ถอดออกนะถอดออก ครับข้างในก็ ครับ ถอดออกได้เลยนะครับ นะ น็อตมันจะยาวหน่อย บิดออกได้นะครับ อันนี้หมุนได้เลยนะฮะคลายแล้ว ครับ ก็ออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับฝาประกบนะ ตัวนี้ก็จะเป็น โซ่นะโซ่ นะครับก็สมควรที่ต้องใส่ จระบีนะ จระบี ตัวนี้ก็คืออะไรน็อตมีสองตัวนะครับ นะ จากนั้น เราก็จะเริ่มถอดฝาประกบนะฝาประกบ นะครับฝาประกบ นะครับ ก็เปลี่ยนบล็อกจากเบอร์แปดเป็นเบอร์สิบนะฮะ เบอร์แปดเป็นเบอร์สิบ นะฮะ นี่หมุน จริงๆแล้วผมคลายไว้ล่วงหน้าแล้วนะ เพื่อความสะดวก นะครับ น็อตมีสี่ตัวนะอย่าให้หายนะ น็อตมีสี่ตัว ครับ แค่นี้ดึงตรงนี้ออกก็คือจบนะ ขี้หนิมเยอะนะ นะครับ โซ่หย่อนไปนิดนึงนะ เริ่มหย่อนแล้ว ครับ ก็ถอดออกนะฮะ หย่อนนะ มันจะมีบูทรับตัวนี้อยู่นะโซ่นะครับ ข้างล่างมีไหมข้างล่างไม่มีนะ นะครับ จะมีบูทตัวรับถ้าตัวนี้สึก นะฮะตัวนี้สึกปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวนะลองหมุนดิ ครับ เวลาหมุนเนี่ยมันจะมีช่วงตึงกับช่วงหย่อนนะ นะครับ ช่วงตึงกับช่วงหย่อนนะครับ เนี่ย อันนี้คือช่วงหย่อนนะ พอเราหมุนไปได้สักพักหนึ่งมันก็จะมีช่วงตึง นะ ช่วงตึง ถ้าเราจะให้ดีก็คือ ดึงหางปลาเข้าไปอีกนิดนึงก็คือจบนะ แล้วจากนั้นเราก็มาคลายตัวนี้นะ เราก็มาคลายตัวนี้นะครับใช้ คลายตัวเพลา ใช้บล็อกเบอร์ ใช้บล็อกเบอร์สิบสี่นะ ครับใช้บล็อกเบอร์สิบสี่ ตัวนี้คือหางปลานะฮะก็คือเราต้องคลายตัวนี้ก่อนนะ คลายตัวนี้ก่อน เดี๋ยวนะไม่ไม่ไม่คลายต้องดันเข้าไปก็คือ ครับ อย่างนี้ตึงไปนะ มันจะมีช่วงหย่อนกับช่วงตึงนะ เนี่ยต้องให้หย่อนประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีช่วงตึง ช่วงตึง อันนี้คือช่วงตึงนะ นะเดี๋ยวให้ดูช่วงตึง อันนี้คือช่วงหย่อน ต้องหย่อนอีกหน่อย นะ ครับ ตั้งใหม่ พอเราตั้งได้เราตั้งได้เราก็ขันให้แน่นนะฮะขันให้แน่นนะครับขันเพลาให้แน่น ครับ ครับ อันนี้ต้องแน่นนะครับ ครับ ต้องแน่นนะครับ โอเค คือแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาจะเอาน้ำมันมาหยอดนะฮะน้ำมันมาหยอด ก็เดี๋ยวใช้น้ำมันหยอดนะฮะหยอดโซ่ นะครับ ก็คือหยอดทั้งหมดนะฮะเนี่ยน้ำมัน นะครับ น้ำมัน ครับ ครับ อะไรเนี่ย คือใส่ คือใส่น้ำมัน น้ำมันเครื่องแล้วนะ เนี่ยเป็นขี้สนิมหมดเลยนะครับ ก็ใส่หยอดน้ำมันเครื่องใหม่ ครับ ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ น้ำมันเครื่องใหม่ อันนี้คือตั้ง ตั้งแล้วนะ อันนี้คือตั้งแล้วนะ อันนี้คือหย่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็หย่อนประมาณนี้นะครับหนึ่งหนึ่งนิ้ว แล้วก็จะมีช่วงตึงนะเดี๋ยวจะมีช่วงตึง ช่วงตึงก็ ประมาณนี้นะช่วงตึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วงหย่อน นะ มันจะมีช่วงตึงช่วงหย่อนนะ นะครับ อันนี้หย่อนนะอันนี้หย่อนช่วงตึงหย่อน นะครับก็ขันตรงนี้ให้แน่น ก็คือขัน ขันตรงนี้ให้แน่นนะ หางปลาก็จบนะดึงหางปลาเรียบร้อยแล้วสองข้างเท่ากัน balance นะครับ balance เท่ากัน นะครับจากนั้นก็เดี๋ยว จะเริ่มใส่ จะเริ่มใส่ฝาประกบนี้แล้วนะครับฝาประกบนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ ข้างบนก่อน นะ จะมีช่องของเขา จะมีน็อตนะเนี่ยเห็นปะน็อตน็อต แล้วก็ น็อตใส่ก่อนก็คืออัด ก็คือใส่ น้ำมันหมดแล้วนะครับมันก็จะลื่นหน่อยนะครับ อันนี้หมุนขวานะเกียร์หมุนขวา ครับ นั้นเราก็ใส่ข้างล่างต่อนะครับ ข้างล่าง มันจะมีฝาประกบของเขา อันนี้คือเข้าแล้วนะ เข้าแล้วแล้วเราก็ล็อก อันนี้เข้าแล้วเราก็ล็อก นะ ล็อกด้วยน็อต น็อตอันนี้น็อตเบอร์สิบนะ ค่อยขันแน่น แล้วก็ เดี๋ยวก็ไป ฝาประกบนี้ นะ ทำเองนะฮะทำเองไม่ต้องไป จ้างเขาเราตั้งโซ่ของเราเอง นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากก็ก็จะมีตัวยึดแค่นี้ เราก็ใส่ฝาประกบเข้าไป นะฮะ เนี่ย ก็เข้าแล้ว ครับ ก็อันนี้ใช้น็อตเบอร์แปด เราก็แค่เปลี่ยนหัว นะฮะ เปลี่ยนหัว เข้าแล้ว ก็เรามีเครื่องมือถ้าเรามีเครื่องมือเนี่ยเรา ทำอะไรก็ง่ายหมดนะ ครับ มีเครื่องมือทำอะไรก็ง่ายหมดนะ ครับ ก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราขันขันได้อีกทีครับ ก็ขันได้เลยนะครับ เอาแค่ตึงมือนะ แค่ตึงมือครับ อืมโอเคตึงมือ แล้วก็มาเปลี่ยนหัว แล้วเราก็มาเปลี่ยนหัวนี้ นะครับเปลี่ยนหัว มาขัดนี่นะ เปลี่ยนหัวเป็น เบอร์เบอร์สิบนะฮะเบอร์สิบ เอาแค่ตึงมือนะ ก็เสร็จแล้ว นะครับ ล็อก ได้เลย ครับ ล็อกเลย ใช้ได้ นะ โอเค แค่นี้เองก็คือจบแล้วเสร็จแล้ว นะครับ ก็ไหนเป็นเป็นขี้สนิมหรือไม่ค่อยนั่นแล้วก็ หยอดหยอดไป รถไม่ค่อยได้ใช้ ก็อย่างนี้แหละครับ ยังใหม่อยู่กิ๊กอยู่เลยนะ ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว ครับเสร็จแล้วจะให้ดูนะฮะไมค์ เนี่ยไมค์เนี่ย ไมค์เพิ่ง สี่พันเจ็ดร้อย ยังไม่ ห้าพัน เลยสองรถสองปีกว่า สี่พันเจ็ดร้อย กว่าๆเองนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะ ไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ ก็ส่วนมากจะเติมน้ำมันเป็นน้ำมันเก้าสิบห้านะครับเดี๋ยวต่อไปจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะ จะถ่ายต่อไปคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูก็เราถ่ายเองนะ ถ้า เรา ไม่สะดวกก็ไปที่ร้านจบเลยเขาทำให้จบ นะ มันมีน้ำมันขายอยู่แล้วน้ำมันเครื่อง Honda นะครับมอไซค์นะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ คือเสร็จแล้ว วิ่งปลอดภัย ไม่มีปัญหา